อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตมังควตาธัมโมสันทินทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอมนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาลิปุริสยุคานิอันทปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยอันทังขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกันสติ จินดามณีปิยังมันตังยสะ ยสังทารังโกนัง อุปสันติสิเนหังมาตา ปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตวังมังโกสาธุโป สาธุโนเทียปังกาเรเทโวสุโป เสธิกินจิเทโวเย สากโกปัจชังทัสมิง กินเนวา ทัตตันทัตตาปิยังกันตัง สารีปุตโตภวันตุเมสิทธิราพังชนาเนชนาชนานะเยมะเนจินดาปิยังจะ ทานังสัพ เพชนาพหูชนาปิยังมะมา สากวาพุนธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุนสานังพุทธเตเชนะโส ทินานาสานตุปาทวาสัพเพตุขาวุนปัสสเมนตุเตสาการตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปะริราหัวปัสมนังธรรมเตเชนะโสตินานาสานตุปะทวาสัพเพพยาบุญปัสเมตุเตสะการตวาสังขรันตนังโอสถังอุตมะวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสตินานาสานตุปัทวาสัพเพโรคาบุญปัสเมตุเต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุนสานังพุทโธภะคะวาติสวะขาตัวภะคะวตาธัมโมสันทินิโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอันทปุริสปุคาราเอสัมภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยอันทังกิเนยโยอัญชลีงรณิโยอนุนตรังปุญญาเขตังโลกันส ติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโฆนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตันจะมหาราชาตะ วังมังโปสาธุโนทีปังกาเรเทโวสุ โปเท เส ทิกันจิเทโวเยสักกัว ปัจชังทันสมิง กินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิราพัง ชนานะเยมณีจินดาปิยังจะ ทะนังสัพเพชนาบหุชนาปิยังมะมาสังกันตวาพุนดารันตนังโอสถังอุตมะวรังหิตังเทวมนุสสานังพุนทเตเชนะโสทินานาสานตุปัทวาสเพทุกขาวุปันสเมนตุเตสังกันตวาธรรมรันตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหัวปัส มานังธรรมเตเชนะโสตินานะสันตุปัทวาสัพเพพยาวุมปัสเมตุเตสังกันตวาสังขารันตนังโอสถังอุนตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังขเตเนนะโสตินานะสันตุปัทวาสัมเพโรงคาวุมปัสเมนตุเต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุนสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเยติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจันตาลิปุริสายุคานิอัตถปุริสปุงคาราเอนสัมภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยบาหุเนยโยทังขิเนยโยอัญชริงอรณิโยอนุนตรังปุญญาเขตังโลกันส ติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังกัวนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะ โพตาจะมหาราชาตวังมังปัวสัน ทุ โนเทียปังกาเรนเทโวสุโปเทสิกินจิเทโวเยสังโฆปัจจังทัสมิง กินเนวาทันตาปิยัง กันตังสาเรียปุนตัวภวันตุเมสิทธิราพัง ชนานะเยมณีจินดาปิยังจะ ทานังสัพพะ สัพเพชนาพโหชนาปิยังมะมะ สังกันตวาพุนธรันตนังโอสถังอุนตมะวรังหิตังเทวมนุนสานังพุทธเตเชนะโสตินานาสานตุปัทวาสัพเพทุกขาวุนปัสเมตุเตสังกันทวาธรรมรันตนังโอสถังอุนตมังวรังปะ บิราหวมปัสมานังธรรมเตเชนะโสตินานาสานตุปัทวาสัพเพพยาวุมปัสเมตุเตสังกันตวา สังฆรัตนังวสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังขเตเชนะโสตินานาสานตุปันทวาสะเพโรคาวุมปัสเมตุเต